สวัสดีครับ สวัสดี FC ติ่งแมคโครทุกท่านครับ วัดร่องเสร็จแล้วนะครับ สวนมะพร้าวครับ แปลงนี้อยู่ อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ จะให้ดู ตอกหลักนะครับ การตอกหลักนี่ใช้ค้อนตอก ให้แน่นนะครับสำหรับสวนที่วัดแปลงนี้มีขนาดเฉลี่ยมาแล้ว6.50 เมตรนะครับ พร้อมร่องน้ำครับ จากหลักนี้ไปถึงหลักนู้นนะครับ6.50 เมตร ร่องน้ำ2 เมตรครับ จะเหลือประมาณ4.50 เมตรเป็นร่องปลูกมะพร้าวแถวเดียวครับ แล้วก็ ที่ตรงนี้ กันไว้2.50 เมตรครับ เพราะว่าที่ค่อนข้างจำกัดแล้วก็เฉลี่ยให้ร่องได้พอดีนะครับ ทั้งหมดมีร่องปลูกนะครับ มี1 2 3 4 5 6 7ทั้งข้างครับ ร่องน้ำ6ร่องเต็มๆนะครับ แล้วก็ร่องปลูกมีรวมริมด้วยก็คือ1 2 3 4 5 6 7นะครับ ปลูกมะพร้าวได้รอบเลยนะครับ แล้วก็ปลูกตรงกลางนะครับ เป็นร่องยาวทั้งหมดครับ สำหรับที่แปลงนี้นะครับ เฉลี่ยแล้วเป็นร่องยาวทั้งหมด นะครับ ในการวัดร่องเนี่ยมัน ยังไงอะคุณจะเอาเป๊ะก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณจะเอาสวยแล้วแต่พื้นที่ของคุณครับ เป้าหมายจุดประสงค์คุณก็ต้องเด่นชัดด้วยว่าคุณจะปลูกแถวเดียวหรือ2แถวนะครับ ส่วนมากตอนนี้ ที่ขุดใหม่จะปลูกมะพร้าวแถวเดียวตรงกลางนะครับ ก็จะปลูกมะพร้าวแถวเดียวตรงกลาง เพราะว่า โตเร็วกว่าด้วยมั้งนะ <laughs> เดี๋ยวดู วัดร่องเสร็จแล้วนะครับ อันนี้หลักมีหลักไอหลักวัดร่องเนี่ย ตอนเราวัดเนี่ย หลักอะไรก็ได้นะครับ ตอกให้มั่นๆหน่อยแล้วก็แต่ส่วนไอหลักที่ขึงเชือกเนี่ยนะครับ ใช้หลักให้มันใหญ่หน่อย ตอกแล้วแน่นหน่อยกะว่าดึงให้ตึงแล้ว หลักจะไม่หลุดนะครับ นี่ตอกเรียบร้อยนะครับ แล้วเชือกผมใช้เชือกไนล่อนนะครับ ไม่ใช้เชือกฟางเชือกปอฟางเล็กฟางใหญ่อะไรไม่เอานะครับ เชือกไนล่อนนี่เพราะร่องนี้ยาวประมาณ100 กว่าเมตร ถ้าเป็นเชือกฟางเชือกปอ ลมพัดมันก็จะปลิวครับ แต่เชือกไนล่อนนี่เราสามารถดึงได้ ตึงเต็มที่นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเรา ขึงเชือกไปหลักนู้นกัน นะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึง ด้านนู้นก็ต้องมีหลักนะครับ นี่นะครับ หลักแข็งอีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อ ปักขึงเชือกหัวนู้นนะครับ ผูกหัวนี้ไว้แล้วก็เดินไปเลยนะ หลักแข็ง2อันนะครับ หลักใหญ่นะครับ ประมาณนี้ตอกลงโคนไม่ลวกครับ แข็งหน่อยแล้วก็ไปตอกหัวนู้นแล้วก็ดึงให้ตึงครับ นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหัวนู้นกันครับ ครับเนื่องจากว่า เชือกเกือบหมดเลยเห็นไหมยังไม่หมดหรอก <laughs> มันไกลครับมันยาวนู่นนะครับเดี๋ยว ไม่เห็นแมคโครเลยเหรอ100 กว่าเมตรครับ100ประมาณ140-150 เมตรแล้วมั้งเนี่ยนะ มันทำให้เรามองไม่เห็นเชือกนะครับเวลาเราขึงนะครับอันนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับต้องให้ตึงครับ มันมองไม่เห็นแนวนะครับ ไม่เห็นถุงขาวๆเราต้องเอา เนี่ยครับหาเศษถุงขาวๆมาผูกที่เชือกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ดึงให้ตึงครับ อย่าไปเชื่อนะครับบางคนบอก เชือกอะไรก็ได้เอาไปเถอะขึงไปเถอะเอาเถอะโรยเลยโรยเลยนะครับอย่าไปเชื่อครับว่าเรื่องเล็กนะครับ <laughs> บางคนบอกว่าเรื่องเล็กตักเลยตักเลย พอเราตักไปปุ๊บไม่ตรงปุ๊บเป็นเรื่องใหญ่เลยครับทีนี้ <laughs> งานสวนมันก็ละเอียดละออครับถ้าคนไม่เข้าใจก็จะว่าโอ้อะไรวะยังไม่ทำงานอีก อะไรวะลีลาท่าเยอะไหว้ครูมั่งอะไรมั่งแซวกันไปนะครับแต่พอผลงานออกมาถ้าไม่ดีปุ๊บ เราโดนเล่นงานคนเดียวนะครับคนขับแมคโครนะครับ <laughs> ก็เลย ต้องละเอียดนิดนึงเดี๋ยวทำให้ดีนะครับเดี๋ยวผมต้องหาถุงมาผูกนะครับ เป็นระยะระยะระยะทีนี้จะเห็นแนวหมดเลยนี่ขึงเชือกเราจะเห็นแนวขาวหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปหาถุงก่อนนะครับเนี่ยครับถุงแบบนี้ครับ มาผูกครับแล้วก็ต้องเดินไปหัวนู้นอีกรอบนึงนะครับ ความลำบากของสวน <laughs> อ่ะสู้ต่อไปครับเดี๋ยวไปหาถุงก่อนครับ กลับมาหัวนี้อีกรอบนึงครับผูกเชือกถุงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็น แนวถุงขาวๆนะครับ เชือกคือเชือกครับ ผมเอาถุงผูกที่เชือกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แนวถุงขาวๆนั่นแหละครับ แล้วก็เคลื่อนหมายถึงดึงเชือกเนี่ย ดึงให้ตึงตึงที่สุดครับ ยังไงก็ไม่ขาดเชือกใหม่นะครับดึงให้ตึงที่สุด เพราะว่ายิ่งตึงยิ่งตรงครับ ยิ่งตึงมันก็จะมองตรงร่องก็จะตรงนะครับ บางคนบอกไม่เกี่ยวกับ ร่อง โรยปูนตรงไม่ตรงมันอยู่ที่คนตัก <laughs> เกี่ยวนะครับ อย่าไปเชื่อครับ ถ้าร่องถ้าเชือกถ้าไม่ใช้เชือกไนล่อนนะครับใช้เชือกฟางเชือกอะไรพอลมพัดแล้วมันโค้งครับ เส้นน่ะมันจะโค้ง โรยปูนก็โค้งตามเชือกนั่นแหละ พอตักร่องก็โค้งตามปูนนั่นแหละเพราะเราตักตามปูนขาวนะครับ ร่องก็จะโค้งครับต้องขึงให้ตึงครับ ขึงเชือกให้ตึงแล้วก็ดีดเดินไปตรงกลางมันติดหญ้าติดอะไรดีดติดก้อนดินนะครับ ดีดให้ตรงนะครับแล้วก็โรยเส้นได้ เดี๋ยวผมจะถือเอาปูนขาวไปไว้ตรงกลางก่อนนะครับ แล้วก็ไปโรยหัวนู้นมาจะได้เช็คด้วยว่า ตรงนะครับเดินทั้งหัวทั้งท้าย ร่องตรง นะครับตักสวนก็จะตรงออกมาสวยงามครับ ไปเดี๋ยวผมเอาปูนขาวก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังตักสวนนะครับกำลังเช็คร่องนะครับใครเพื่อนๆมี ข้อสงสัยอะไรสอบถามอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเกี่ยวกับร่องสวนนะครับ ครับมาเช็คหัวนี้แล้วอีกรอบหนึ่ง <laughs> ตรงแล้วครับทีนี้นะครับ เห็นแนวถุงสีขาวมาเลยครับมาถึงหลักนี้ครับ ทั้งดึงเชือกให้ตึงครับ ตึงชนิดที่ว่าถ้าหลุดก็หงายหลังนะครับ <laughs> พอล่องยาวครับ ต้องให้ตึงนะครับ นะ แล้วก็มีถุงผูกก็จะช่วยได้นะครับให้มองเห็นแนวครับ ตรงใกล้เคียงก็โรยปูนได้เลยครับโรยปูนก็โรยเส้นเล็กๆครับโรยเตี้ยๆโรยติดกับเชือกเลยนะครับหมายความว่ามือเราหย่อนลงไปให้แตะเชือกเลยนะครับแล้วก็ปล่อยปูนไปนะครับจับปูนมือเดียวครับ โรยมือเดียวนะครับ โรยใกล้ๆเชือกพยายามให้เส้นเล็กแล้วก็ให้หนานะครับ เพื่อกันลบนะครับอย่าให้บานครับถ้าบานก็เดินแนวลำบากอีกนะครับ เอาให้เส้นเล็กๆนะครับ เส้นกำลังดีครับ เดี๋ยวผมโรยให้ดูหน่อยหนึ่งก็ได้ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับนี่ครับเอามือไปให้ถึงเชือกนี้ครับปล่อยทับเชือกครับแล้วก็เดินไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับโรยเตี้ยๆครับเนี่ยเส้นประมาณนี้ครับ นี่นะ เส้นประมาณนี้ครับ นี่ครับก็จะเห็นนะครับ โรยเตี้ยๆครับ โอเคนะ ฝากไว้นะครับ การขึงเชือกโรยปูน ร่องสวนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับติ่งแมคโครลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ